สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนนะคะ มาทำแก้วน้ำจากกระบอกไม้ไผ่นั่นเอง อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมนะคะ มีอะไรบ้างหนึ่งเลยก็คือไม้ไผ่นะคะ ขนาดก็คือตามใจชอบของพวกเราเลยนะคะ อยากได้แก้วเล็กแก้วใหญ่ก็ตามใจเลยนะคะสองก็คือเครื่องเจียนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะให้ผิวไม้ไผ่ของเราเรียบนะคะ สามก็คือเลื่อยเอาไว้ตัดขนาดของแก้วนะคะ วิธีการทำเป็นยังไงไปติดตามได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำไม้ไผ่ที่เราเลือกนะคะ มาเลื่อยตัดตามขนาดที่ต้องการนะคะ ถ้าสมมติว่าไม่มีใครช่วยดันก็หา ที่ช่วยจับนะคะ หลังจากที่เราได้ขนาดของกระบอกแก้วน้ำแล้วนะคะ เราจะมาทำหูของแก้วน้ำกันนะคะ โดยความหนาของหูมันนะคะ จะใช้ประมาณ 2-3 เซนติเมตรด้วยกันค่ะ มาดูใกล้ๆได้เลยค่ะ หลังจากที่เราได้2ชิ้นแบบนี้นะคะ เราจะมาทำการผ่าครึ่งนะคะ ของวงกลมนี้ให้ได้เป็นครึ่งวงกลม เพื่อที่จะทำหูแก้ว เอาครึ่ง นี่ ได้แล้วนะคะ เราก็จะทำการประกบกันแบบนี้ แต่ก่อนอื่นเราจะต้องไปทำการไสไม้ไผ่ให้มันละเอียดนะคะ สีสวยงามนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการเจียนะคะ ที่สำคัญเลยจะต้องมีเครื่องเจียตัวนี้อุปกรณ์ก็เปิดเครื่องนะคะ เราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ นักเรียนนั่นก็คือขั้นตอนการติดหูของแก้วน้ำนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราทำการเจียนะคะ ผิวนะคะ ไม้ไผ่กระบอกไม้ไผ่ของเราให้เรียบเนียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการติดนะคะกาว เด็กๆสามารถติดบริเวณหูมันได้เลยนะคะ แล้วก็นำมาประกบนะคะ บริเวณชิ้นส่วนที่เราต้องการ จับนะคะ หูแก้วน้ำของเราน่าจะอยู่ประมาณบริเวณกึ่งกลางนะคะ แล้วก็ติดไว้แบบนี้ก่อนนะคะ ให้มันเซ็ตตัวสักพักหนึ่งนะคะ ค่อยปล่อย เย้ ในที่สุดนะคะ เราก็ได้แก้วน้ำจากกระบอกไม้ไผ่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราลองมาทดสอบดูกันค่ะว่ามันสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่า ใช้งานได้จริงๆด้วยค่ะ